สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet นะครับ เรามาอยู่ในเกมเดิมนะครับ Inazuma Eleven Go Strikers 2013 กับทีมแห่งความมืดมิดนะครับ ความมืดมิดนั้นมีความหมายหลายๆแบบนะครับ เอาล่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาเลือกคู่ต่อสู้กันก่อนดีกว่านะ คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อโอเคเอาเป็นแบบว่า Little King Gun กันละกันนะครับ นี่ก็คือทีมที่ผมได้เลือกมานะครับ คือผู้เล่นทั้ง 11 คนแห่งความมืดมิดนะครับ ท่าก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นท่าไม้ตายเกี่ยวกับความมืด และจิตมืดนั่นเองนะครับ จิตมืดก็รู้สึกว่าจะเป็นนี่ตัวนี้โกแล้วก็กองหลังแล้วก็ฟูโดตอนมืด แล้วก็นี่ก็มืด มืด แล้วก็มืดนะครับ ส่วนชูก็เป็นลูกยิงมืดนะครับไอ้นี่ก็ยิงสสารสีดำเหมือนกับตัวนี้นะครับเดโต้นะครับ และนี่คือตัวตลกทมินครับ ตัวตลกแห่งความมืดนะครับ ร่างอวตารออกมานะ ปรับท่ายังวะ โอเคครับ และชาโดก็โอเคนะ ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมืด ถ้าให้ผมหาท่ามืดหรือว่าลูกยิงมืดอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบว่ามัน ไม่มีครับ ผู้เล่นที่ใช้ท่ามืดมันแทบจะไม่มีครับ แล้วถ้าผมแบบว่าเลือกทีมอะไร ไม่ใช่สิเลือกแบบว่าผู้ต่อสู้ กากไปก็ขออภัยนะครับ แต่กูว่ากูเลือกว่ามันเก่งแล้วนะ Little King Gun นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยอีกเรื่องหนึ่งด้วย ถ้าผมแบบว่าเอานักเตะมืดมาไม่ครบอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่ค่อยรู้อ่ะ แบบทีมมืดอ่ะ มาเริ่มดีกว่าเนาะอย่ามัวนอกเรื่อง ประเดิม ชูดีไหม ชูดีกว่า เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะไรวะ มา ไม่ฟิตนะจะบอกให้ ผู้เล่น 11 คนทีมมืดนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะฟิตกันนะครับ เอาล่ะ ประเดิมด้วยสลาตันดำ เนี่ย ชาโด โอ้ยหาเทว่า X เอ้ย ไม่ต้องหวังให้แม่งเข้าเลยครับ เดี๋ยวมีลูกยิงเยอะแยะครับ แต่แม่งไม่ฟิตว่ะ เฮ้ย โอ้ยโลโก้มาทำห่าอะไรวะ ฟูโดก็ไม่ฟิตว่ะผู้รักษาประตูดีเอ็นมันก็ ไม่รู้ฟิตเปล่า แต่ก็ไม่อยากให้แม่งมาสักเท่าไหร่ มันคือ อันตรายครับ ไม่ค่อยอยากให้ถึงมือผู้รักษาประตูสักเท่าไหร่ เสียวไส้ครับ ดีจริงๆ โอ้ดีจริงๆ กูเกือบโดนยิงแล้วไม่ไหลห่า โอ้ยเฟรมแดนซ์ท่าของจิโนเซนี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โล่งเลยห่ากองหลัง เอาลุกขึ้นมาก็โดนอีก มึงโง่ปะเนี่ย รีบลุกทำไม โอ้เป็นไง ฝ่าเท้าวายุใช่ไหม ส่งให้ฟูโดเลย เฮ้ย ไอ้อ้วนนี่ก็โอเค ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ไอ้แว่น แอปโฟมึงอะทรงผมเนี่ย เจอนี่ เออ ดี เอาล่ะ ส่งให้เดสโตนะครับ มา ประเดิมลูกที่สอง สสารสีดำ นั่นแหละดี โลโคโอ้โหฮาเทจิวิญญาณ มา วัดกันเลยโลโค ดีจริงๆดีจริงๆรับได้ทั้งนั้น เวนเอ้ยมึงเปิดโหมดกันทำไมเนี่ยกูสามไม่เปิดเลยนะเว้ย ไอ้ห่านี่มาจากไหน มึงจะวิ่งเร็วกว่ากูได้ไง เอาล่ะส่งบอลไปให้ชูไอ้เหี้ยชูท่าหมด โอ้ยเวนเอ้ยมีแต่ F4 เหรอวะ Shooting Star ท่าของโชลินจินี่หว่า ไอ้ถอยเอ้ยเอาบอลกูมามึงจะยิงขานไกลคู่อะชาติหน้าเถอะครับ จริงๆ อะไรอะ อะไร ทำอะไรเฮียมึงมาเล่นอะไรกันตรงนี้เอ้ยส่งบอลกันดีๆดิ โอเคมาบอลมาอยู่ที่คาเซมารุแล้วครับเป็นกัปตันด้วยใช่ไหมหรือใครเป็นวะ หรือชูเป็นช่างมัน ตอนนี้เราจะต้องเล่นให้ดี มาแล้วลูกยิงความมืดผสาน Dark Phoenix เฮ้ย นี่ Dark Phoenix ไปแล้ว โอ้โหฮานแห่งจิตวิญญาณมึงก็งัดขึ้นมาอีกแล้ว ทั้งปีทั้งชาติแล้วมึงอ่ะท่าหมดช้ามาก ดี เข้าใจแล้วว่านายต้องรับได้โลโคโค เอาบอลกูคืนมา ไอ้เฮียเตี้ย มาลงแล้วชูบอกไอ้เฮียเลย มึงจะยิงขากันไกลคู่ใช่ไหม เจอนี่หน่อย Demon Cut <laughs> ซึ้งไม่ล่ะไอ้หอย ส่งบอลให้ชูโอเคชูโล่งครับ ชาร์จรอเลย นี่ Black Cash ฮึจ้อฮึจ้อ ดำมากครับลูกนี้ ฮะปะทะกับฮาเดจิวิญญาณอีกแล้วโอ้โหมึงใช้3รอบติดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าฮาเดจิวิญญาณเนี่ย ไปดูครับ TP มันยังไม่หมดครับ เหี้ยมากครับ ตัวตลกสมินมาเต็มพอดี ไอ้อ้วนนั้นมีท่าทะเลทราย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วต้องรีบโอเค มาฮะ <laughs> ตัวตลกทมินเฮ้อ กองมายากล อ่าฮ่าเป็นไง ตายซะโลโคโค่ หาได้กินวิญญาณเหรอไปตายซะไอ้บ้า เจริญจริงๆเลยว่ะ เหี้ย อะไรล่ะ โล่งเงี้ยไอ้หอย อ้วนบอกอ้วนขอลุยเองลูกนี้อ้วนขอยิง เฮ้ยเจ้าอะไรอะไรยี่ โอ้ผีกันจังนะพวกมึง ผีกันเหรอ ไอ้สารมึงผีกันนักใช่ไหมไอ้เหี้ย เอาบอลกูคืนมา โอ้มึงแพ้ไอ้ผมเดดล็อกนี้ได้ไง ดีเนาะมึงมาเล่นสเก็ตบอร์ดสโนว์บอร์ดหรืออะไรก็ตามบนสนามบอลมึงเทพมาก แล้วลูกก็โดนยิงเรียบร้อย อะไรวะกองหลังไม่โล่งงี้ บาโกเดสึสกรู ไอ้เหี้ยดีเอ็นกูแม่งก็ไม่หนึบเท่าบอทซะด้วยสิครับ เอาวะ ดีเอ็น ลูกก็เข้าไปปิ้วไอ้เหี้ยกูรู้เลยจำได้ แม่งเอ้ย ลูกแรกครับแล้วเสียประตูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรครับ มาส่งให้เดสโต้ไอ้เหี้ยเดสโต้ ไปข้างหน้าเดี๋ยวมึงอ่ะไปโอเค โอ้ ไอ้ทรงผมหนาไม่เวนเอ้ยมาได้ไงเนี่ยอ้วน โดนทะเลทรายปีดซะ โอ้โหท่ามึงมากันเยอะเหลือเกินเข้าไปทีไรกูโดนทุกทีเลยอะไรวะเนี่ย ทีม Little King กันนี่แม่งฆ่าเยอะจริงๆว่ะ บ้าจริงๆแล้วกองหลังกูช่างโล่งเหลือเกินโอเคครับก็หมดเวลาครับ ครึ่งแรกก็อย่าไปสนใจมันครับเราก็โดนนำไป1-0รู้สึกแย่มากครับแย่สุดๆก็เดี๋ยวดูว่าเอา Dark Exodus มายัง โอเค เนื่องด้วยผู้รักษาประตูของบอร์ดมันจะโกงของเราอยู่แล้วนะ เราก็ต้องแบบว่าหาวิธีกลยุทธ์อะไรสักอย่างที่ทำให้เราชนะมันนะครับ ก่อนอื่นเอาบอลมาก่อน ฝ่าตีแห่งความมืดยื่นไปแล้ว ดี สมมติให้เดสโต้เฮียโอ้ยเดสโต้เกือบโดนแย่ง ดูซิเดสโต้จะยิงเข้าไหม เอ้ยสัตว์เอ้ย ควิกดัต เป็นดี ดีมากแม็ก โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอเฮียฟูอีกแล้ว เร็วเดสโต้เร็วเร็วเร็วเดสโต้เดสโต้โอเค ยิงจ่อๆเลยสสารสีดำ แตกไปซะ ความมืด โอ้ฮาเนจีวิญญาณ ถ้าไม่หมดสักทีว่ากูเห็นมึงใช้4รอบต่อเนื่องแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย แม่งใช้ TP ด้วยว่ะเมื่อกี้ ก็หมายความว่า ถ้ามันจะไม่ลดสินะโอ้โหเทพไอ้เหี้ยทำไมโอกาสกูเพิ่งชมมึงตัดบอลได้โดนแย่งซะงานอีเวน เอาบอลของกูคืนมา ชูโอ้ยชูไป ชูได้โชว์พลังของความมืดแล้ว ใครก็ไม่รู้มึงก็วิ่งเข้ามานะไอ้แว่นกลมไอ้เวนเฮ้ย นี่น่ะ Dark Exodus มาโอโนโน เฮ้ยโย ไปตายหาซะโลโคโค่ เจอลูกนี้ มึงรับได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วกูชูนะเว้ย อ๋อ อะไรเนี่ย ชูมึงพลาดได้ไงวะ แย่แล้วชูฟอร์มตกของมึงอ่ะ เอาล่ะดังนั้นก็ต้องใช้กลยุทธ์ยิงแหลกครับไม่เป็นไรอย่าไปกลัวท่าจะหมดครับ ท่าเรามีเยอะสลาตันดำคูณ2เอามาหัตถวะ X ใช่ไหม นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของมึงแล้วนะ โอเคครั้งสุดท้ายของมันแล้วครับ มานาวมันหมดแล้วเอาละ เอ้ย อ่ะฮะไอ้เหี้ยเตี้ยโอ้โหโดนมึงสองรอบแล้วเนี่ย บ้าจริง โอ้ยอย่าประมาทครับอย่าประมาท คาเซมารุเลเซนกัน เพื่อ นาเตะเลเซนการอ่านมันไปแล้ว ตอนนี้รอให้ท่าเต็มอย่างเดียวแล้วครับ ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งสึกไม่เต็มไอ้สัตว์กูไม่รอแล้ว นี่กูโดมืดครับ ดิ่งมรณะ เฮ้อ โฮเวอร์เฮดไปก็สวยงามมาก มึงยังมีท่าหนึ่งอีกนะมึง หัตถวะ ไอ้ห่าเอ้ยมึงรับได้ไงเนี่ยฮะ ทีนี้ท่ามึงเสียไม่เต็มกันนะพวกมึง ฮ่าเข้าข้างกูละโชคสเมลกามืดครับสเมลกามืดสเมลกามืด ฮึดช่อ โอ้ดราก้อนเซย่า มังกรทลายฟ้าไอ้เหี้ยท่าสอง มาได้ไงเนี่ย โอ้ท่ามึงก็ไม่หมดสักทีโอเคหมดสักทีหมดสักที กูกราบมาควิกดาร์ ฮึดโอเคมีใครท่าเต็มแล้วมั่งมีใครท่าเต็มแล้วมั่งโอเคไอ้อ้วนเฮ้ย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  โอเครีบยิงครับเราต้องรีบยิง สารสีดำฉบับอ้วนจุงเบยเชื่อ โอ้มึงก็ยังงัดท่าหนึ่งออกมาได้นะมึง โอ้ถ้าแม่งรับได้นี่โคตรสุดยอดเลยว่ะ โอเคนั่นแหละประตูแรกของเราครับตีเสมอได้แล้วดีมาก เอาล่ะ ต่อไปก็ขึ้นนำสินะ ตัวตลกทมินก็ยังไม่เต็มสักทีท่าไอเวน มา ได้เวลาสสารสีดำของจริงแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย สสารสีดำเฮ้ยนั่นแหละเตะบอลออกไปซะไปตายห่าซะโลโหโค <laughs> ไปตายซะ ดี ต่อไปเราจะฆ่ามันให้ตายนะครับ <laughs> ได้เปรียบแล้วเว้ย <laughs> ดูตัวตลกทมินครับมาเต็มพอดีไอ้ตา รอบแรกกูยิงไม่เข้า รอบแรกกูยิงไม่เข้า โอ้เจ้าออกมาตัวตลกทมิน รับไปกองมายากล ยอดเยี่ยม ไว้ หัดเทวะหรอจะมารับท่าของฉันไปตายซะ <laughs> ดีจริงๆดีจริงๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ โดยลูกยิงของใครก็ไม่รู้ สามารถปลุกระดมความกล้าของทีมนี้โอ้กูเพิ่งแย่งบอลได้ ทุกทีเลยนะพวกมึงเนี่ยเฟรมดัชด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอ้ยใจเย็น ชูบอกขอเถอะลูกนี้ โอ้โหไอเฮียเตี้ย โอ้ย สามรอบแล้วมึงแย่งจากชูไปได้ <laughs> สามรอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่มันขากรรไกรคูปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับดากอนแคชคูณ2ไม่เป็นไรไม่กลัวไม่กลัว มา จงรับไว้ให้ได้นะ DN DN สึ ดีมากอีตูดหอย เดี๋ยวส่งบอลให้ชูก่อนนะ พวกมึงเนี่ยไปตายหาซะให้หมด รัวบอล ทำร้ายร่างกายชัดๆดีไม่เป็นไรกูอยู่ในช่วง ที่อะไร ก็ทำได้ทั้งนั้นโอ้มึงอีกแล้วไอ้เตี้ย อีเวนนี่ทุกทีเลย โอ้ส่งให้ชูเว้ยเมื่อกี้ โอเค ไอ้แม็กส่งให้ชู ส่งให้ชูโอเค มึงอย่าลีอาดมาเปิดโหมด โลโคโค่มาวัดกันเลยดีกว่า ไหนที่ TP มึงก็เต็มแล้วใช่ไหม มาวัดกับดาร์กเอ็กโซดัสหน่อย มาโอโนโน เออ ตายซะ มาวัดกันเลยฮะในจิตวิญญาณของมึงอะ มา โอ้โห โลโคโค่เหนือกว่าชูอะครับ มาคาเซมารุไอ้เหี้ยแม่งไม่มีบทบาทเลยครับ โอ้โหกูว่าไม่มีบทบาท มันไม่ฟิตอะคาเซมารุมันเลยแบบดูเฉื่อยไปซะทุกอย่างอะครับ มันแย่มาก โอเคครับ แล้วก็หมดเวลาแล้วครับ เราก็ชนะไม่ได้แล้วครับ กับที่เราใช้ทีมอะไรวะ เรียกว่าทีมแห่งความมืดมิดแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ชนะไม่ได้3-1นะครับ อยากให้ผมเล่นทีมไลน์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ดูคลิปย้อนหลังได้ที่ตัวมุมบนด้านขวาคลิปนี้หรือท้ายคลิปนี้ได้เลย ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ